คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงคดี 2 คดีที่เทียบนะครับความแตกต่างระหว่าง 2 คดีนี้ก็คือ คดีแรกเนี่ยก็คือเป็นคดีที่คุณหมอกระต่าย ทุกคนคงจำได้เมื่อประมาณต้นปีเนี่ยคุณหมอกระต่ายข้ามทางม้าลายนะครับแล้วก็มีบิ๊กไบค์ของตำรวจดาบตำรวจนายหนึ่งนะครับขับบิ๊กไบค์ชนนะครับจนคุณหมอกระต่ายเสียชีวิตที่ทางม้าลาย ซึ่งก็เป็นข่าวโด่งดังมานะครับเป็นข่าวโด่งดังแล้วก็มีการ ฟ้องดำเนินคดีกันจนไปสู่ร้องเรียกค่าเสียหายนะครับร้องเรียกค่าเสียหายหรือค่าชดเชยนะครับในการสิ่งที่เกิดขึ้นรับเงินเยียวยานั่นแหละนะครับ ของคดีของหมอกระต่ายเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่าคดีนี้นะครับเป็นที่โด่งดังและทุกคนก็รู้ แล้วผลสรุปว่าคดีของหมอกระต่ายเอง มีเรียกค่าเสียหายจาก 2 หน่วยงานก็คือหน่วยงานแรกก็คือเป็นหน่วยงานตำรวจนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติกับตำรวจคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นวงเงินสูงถึง 72 ล้าน 72 ล้านนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเป็น ฟ้องนะครับหน่วยงานก็คือกรุงเทพมหานคร ฟ้องเรียกค่าเสียหายอีก 72 ล้าน รวมแล้วเป็น 144 ล้าน ฟังดีๆนะครับ 144 ล้าน คดีนี้ต้องบอกก่อนว่าคดีนี้เมื่อทำการ ดำเนินคดีไปแล้วก็ทำการฟ้องศาลและก็มีการฟ้องแพ่งเพื่อเรียกค่าเสียหายสูงถึง 144 ล้าน แต่การที่เรียกฟ้องร้องค่าเสียหายแค่นี้ประชาชนทุกคนให้กำลังใจสนับสนุนยินดีและนะครับ อยากให้เป็นแบบนั้น แต่เรามาดูคดีของน้องแตงโมนะครับคดีของน้องแตงโมเนี่ยเป็นดาราสาวที่พลัดตกเรือนะครับก็มีคนที่ทำก็ว่ากันไป เพราะว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของศาลผิดหรือไม่ผิดก็ว่ากันไป แต่คดียังไม่ทันจบนะครับคดียังไม่ทันจบไม่เหมือนกับคดีของคุณหมอกระต่ายนะคดีจบแล้วถึงได้มีการฟ้องแพ่ง แต่นี่คดียังไม่ทันจบ แต่ก็มีข่าวออกมาว่าทางญาติผู้เสียหายเองเนี่ยนะครับมีการเรียกเงินถึง 30 ล้านบาท 30 ล้านบาท มีการตกลงกันตามข่าวที่ออกมานะครับโอ้โหเยอะแยะมากมาย ซึ่งผมบอกเลยว่ามันแตกต่างกันสิ้นเชิง 144 ล้านกับ 30 ล้าน กับดาราดังนะครับดาราดัง 30 ล้าน แต่การที่ เรียกค่าเยียวยานะครับใน 30 ล้านเนี่ยประชาชนกับด่าสาปแช่ง และก็ต่อว่า ทุกอย่าง เห็นปะฮะว่าความแตกต่างมันอยู่ตรงไหน ความแตกต่างของคดีนี้นะครับอีกคดีหนึ่งเรียกถึง 144 ล้าน อีกคดีหนึ่งเรียกแค่ 30 ล้าน แต่ 144 ล้าน ทุกคนสนับสนุนสรรเสริญนะครับ ชื่นชม แต่อีกคดีหนึ่งแค่ 30 ล้าน เรียกแค่ 30 ล้าน เป็นดาราดังเรียกแค่ 30 ล้าน แต่โดนสาปแช่ง โดนต่อว่าโดนสังคมประนาม โดนประชาชนออกมา ต่อว่าออกมาด่าออกมาหูวิจารณ์ยับเยิน ผมต้องบอกเลย ด้วยเหตุผลมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงในการเรียกร้องเงินเยียวยา เพราะคดีของหมอกระต่ายเองนะครับ หลังจากที่ เกิดเหตุหลังจากที่เกิดเหตุ ญาติฝ่ายของคุณหมอเนี่ยทำทุกวิถีทางเพื่อดำเนินคดีเอาผิดกับคนที่ทำให้ลูกของตัวเองเสียชีวิต ลูกของตัวเองเสียชีวิตดำเนินการทุกอย่างจนศาลตัดสินแล้วถึงจะทำการดำเนินคดีฟ้องเรียกเงินเยียวยา การทวงความยุติธรรมให้กับลูกให้กับญาติของตัวเองมาก่อนเป็นที่ตั้ง หลังจากนั้นค่อย นะครับฟ้องเรื่องเงินเยียวยาแต่มาดูคดีของน้องแตงโม คดีของน้องแตงโมเนี่ยนะครับ คดียังไม่ไปถึงไหนเลยครับคดียังไม่ทำการส่งฟ้องศาลด้วยซ้ำนะครับแต่มีการมาพูดถึงเรื่องของเงินเยียวยาในรายการหนึ่งนะครับวงเงินคือ30ล้านไล่ให้ดูเลยว่าเป็นยังไง30ล้านมันแตกต่างกันมากคดียังไม่สู่ศาลคดียังไม่ตัดสินคดียังไม่อะไรเลยแต่พูดถึงเรื่องเงินเยียวยาก่อนแล้ว นี่แหละครับมันเป็นสิ่งที่ชี้ชัดให้เห็นว่า สิ่งที่แตกต่างระหว่าง2คดีนี้มันคืออะไร วันนี้นะครับความยุติธรรมจะเกิดกับคนเสียชีวิตหรือไม่เมื่อเราพึ่งเจ้าหน้าที่รัฐพึ่งหน่วยงานของรัฐไม่ได้เนี่ยญาติ ของผู้เสียหายหรือพ่อแม่ของผู้เสียหายต้องนะครับเป็นผู้ทวงความยุติธรรมให้กับคนเสียชีวิตเอง สองคดีนี้จะแตกต่างกันตรงนี้ครับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับทำทุกวิถีทางเพื่อจะทวงความยุติธรรมให้กับลูกของตัวเองทวงความยุติธรรมให้กับคนตายแต่อีกคดีหนึ่งไม่เคยคิดจะทวงความยุติธรรมแถมขัดขวางทุกวิถีทางที่จะให้เกิดความยุติธรรมกับลูกตัวเองกับคนที่เสียชีวิตต้องการเพียงเดียวพูดถึงเรื่องเงินเยียวยาอย่างเดียวนี่คือความแตกต่างระหว่างสองคดีนี้ให้ทุกคนเข้าใจและลองวิเคราะห์กันดูว่ามันเป็นจริงอย่างที่ผมพูดไหม